สวัสดีครับนั่นนะ วันนี้ผมมีของเล่นมาใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้เลย นะฮะ ตัวเบ็ดที่ผมประกอบมาใหม่นะ ที่ต่อกับ ตัวตะกั่วเช็คลิฟจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ต่อกับใบหลิวตรงนี้เลย และวันนี้นะครับ เหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะ Ko Fishing Lure กับตัวเบ็ดที่ผม modify มาใหม่ ไม่รู้จะเป็นยังไง ไปดูกัน ประกอบโชว์กันเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็น ตัวหนอนหางโบกนะครับ ขนาด สองจุดเจ็ด นิ้วนะ ของ Ko Fishing Lure เรียบร้อย เนื่องด้วยที่เมื่อวานนะครับ มีการขับรถมาดูรอบนึงแล้ว ปรากฏว่าน้ำเขาขุ่นมาก ก็เลยแบบว่าลองทำตัว ใบหลิวติดไว้กับตัว Ko Fishing Lure แบบนี้ดูว่ามันจะมีตัวกัดหรือเปล่า วันนี้มาเทสกันนะครับ ก็ตอนนี้เวลา แปดนาฬิกานะ ดูสิ <laughs> มีคนมาหว่านแหแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์เกษตรนะ ในส่วนของอุปกรณ์วันนี้ที่ใช้นะครับ คันก็จะเป็นคันของ Warren Hill นะ Black Scale นะครับ หกฟุต เก้า มิลลิเมตร นะ เวท สี่ขีดสิบ ส่วนรอกก็จะเป็น Stradic นะครับ Stradic เบอร์ สองพันห้าร้อย ทีเด็ดของเราก็คือนี่เลย Ko Fishing Lure แต่งหน่อยติดใบหลิวนะ ติดใบหลิว มาดูกัน ลุย ตำแหน่งที่ผมเล็งเอาไว้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นขอบคลองแบบนี้นะ ที่มีกิ่งไม้พาดออกมาจากริมคลองนะครับ ตีเหยื่อให้ข้ามเขาไปอยู่ประมาณสัก สองสาม เมตร จากนั้นกอกลับมาเลยนะ ด้วยตัว action เหยื่อของ Ko Fishing Lure ตัวนี้หางมันก็โบกดีอยู่แล้วอ่ะ ผมเลยเสริมใบหลิวเข้ามาให้ด้วยเพื่อให้มันเร้ามากขึ้น แต่น้ำมันตื้นมาก เงียบจังเว้ย อืมอุ้ย ทำไมมันโดดหนีวะ เฮ้ย ลองเปลี่ยนทรงเหยื่อดูนะครับ เอาแบบทรงนี้มั่งนะ เผื่อมันแบบ มันเห็นเขาแบบว่า เออ เปลี่ยน action หน่อยนิดนึงนะ เผื่อปลาเขาจะกัดดีขึ้น ตะกี้ปลาเขาก็กัดนะ แต่ส่วนมากกัดปุ๊บคาย กัดปุ๊บคาย <laughs> วิ่งชนแล้วก็โดดด้วย โอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยวมาลองดูใหม่ ขยับมานิดหน่อยนะครับ ถ้าปลาไม่กัดเราก็ต้องขยับนะ ด้วยเหยื่อของ Ko Fishing Lure ครับ แต่ว่าถ้าแบบตัวเล็กๆที่เป็นหนอนหางยาวอ่ะ ปลาช่อนตัวเท่าด้ามเบ็ดด้ามเบ็ด โอ้โห ตัวไม่ถึงขีดอ่ะ กัดตั้งยับยับเลย รอบนั้นใส่ ใส่ตะกั่ว หนึ่งจุดแปด กรัม แล้วก็ใส่ตัวเบ็ดเบอร์เบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองนี่แหละ หูกัดลงคอลงคอเลยตัวเล็ก ก็เลยเลิกเปลี่ยนตัวเบ็ดที่มันใหญ่ขึ้นนะเพื่อให้เขากัดแล้วมันไม่โดนกัดแล้วมันหลุดอ่ะมันไม่เข้าปากเขาอ่ะ มันกัดโดนตัวเบ็ดก่อน ถ้ายิ่งเอาตัวเบ็ดเล็กลง แล้วก็ตัวตะกั่วเล็กลงโอ้โหตัวเล็กๆก็กัดแบบ กัดได้อารมณ์มากมันกัดแบบกัดจนสุดอ่ะกัดกลืนกัดกลืนเลยอ่ะ แล้วเราเอากลับไม่ได้ตัวมันเล็กเกินแบบนั้นไม่ไหวไม่ไหว วิธีการแก้ก็คือใช้เหยื่อที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัวเบ็ดที่มันใหญ่ขึ้นตะกั่วที่หนักขึ้น แต่ปลามันก็จะกัดน้อยลง วันนี้มา test เหยื่อเจ้าตัวนี้นะครับ Ko Fishing Lure ติดใบหลิว แต่รู้สึกว่ากัดสี่ห้าทีแล้วนะ ปรากฏว่า กัดแล้วก็คาย ตัวมันเล็กอะนะ แบบเนี้ย ติดใบหลิวแบบนี้ผมว่ามันคัดไซส์ได้อะปลากัดทีนึงอะถ้ามันโดนปุ๊บเนี่ย มันน่าจะไซส์ใหญ่อะ <laughs> อันนี้คิดไปเองนะครับ คิดไปเองล้วนๆเลย แต่ส่วนมากตัวเล็กเล็กมันจะกัดดิโอ้โห ตัวเล็กๆมันกัดก่อนนะด้วย <laughs> ฟองฟอดเลยกัดคันสั่นแบบนี้ยังไม่โดนเลยจะดู <laughs> วันนี้ กะว่าจะมาเลือกเลือกเลือกไซส์นะเลือกไซส์เลือกไซส์ เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละมันอยู่ตรงนี้แหละ อ่า มีตัวตามมากัดทีนึงแล้วตบทีนึงมันตบอ่ะ เหมือนมันมันจะมาตบใบหลิวมากกว่านะ อืม ดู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  ตบยับยับเลยตุ๊บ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 มาเลยนะ นี่ กัดแล้ว กัดแล้วสายเดินโดนสิครับนี่บอกแล้วมันต้องคัดไซส์ได้เป็นไง หนึ่งแต้มไซส์สวย หนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้มนะครับกับ Ko Fishing Lure แต่งนะใส่ใบหลิวให้เขาเป็นไงอ่ะไซส์สวยหน่อยแบบนี้เก็บได้นะ เยี่ยม มา เลาะไปเรื่อยนะครับตอนนี้ก็จะถึงโรงเรียนวันครูแล้ว ปลากัดรูสองสามทีได้มาหนึ่งตัว ดูตรงนี้นะครับนะนะเหลี่ยมเนี้ยนะ ช่องเนี้ย มันน่ามีตัวซุ่มมากเลยนะ แรกๆอ่ะตอนที่ผมตกปลาใหม่ๆเลยอ่ะผมจะมาชอบมาหลุมนี้แหละนั่นกัดเลยกัดเลยนะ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  โดนใหญ่ครับโอ้โห นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำ เหยื่อลงปั๊บกัดเลย ใสสวย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยหลุด <laughs> เกือบแล้ว <laughs> อ่ะเก็บไปก่อนนะครับเก็บไว้ก่อน ปลาไซส์สวยๆ อันนี้ถ้าไซส์นี้ผมจะเอากลับนะแต่ถ้าเล็กกว่านี้ผมก็จะไม่เอานะครับ ส่วนมากผมจะเน้นประมาณไซส์สักสองขีดขึ้นไป ดูนะครับดูหมายนะครับเห็นไหมฮะ ตำแหน่งแบบนี้ปลาช่อนเขาชอบอยู่นะ แบบเป็น ช่องของน้ำที่มันหลบเข้าไปหาฝั่งแล้วก็มีกระแสน้ำที่มันไหลอ่ะตรงนี้น้ำจะนิ่งๆนานาเห็นหมายแบบนี้ห้ามพลาดนะครับ กัดอยู่ทีนึงแล้วเราวัดไม่ได้นี่เขาก็วิ่งหนีกันหมดเลย ปลาที่นี่เขาเริ่มเคี่ยวนะ ถ้าเป็นแต่ก่อนแบบนี้เห็นคนเขาบอกว่าติดใบหลิวแบบนี้เหมือนพวก spinnerbait นะเขาบอกว่าตียังไงก็กิน แต่ผมมานั่งลองให้นั่นนะดูแล้วว่าว่าว่าเดินไหมเดินไหมกัดแล้วนะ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 เหยื่อลงน้ำนะครับกัดเลยนะ ย้อนว่ะ ออกไปตรงนี้นี่ไงโอ้ใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้อีกแล้ว อีกหมายหนึ่งนะครับ ถ้าเราขากลับนะเราก็ต้องวนมาแล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้ มาดูกัน จะมีตัวกัดหรือเปล่าวันนี้ <laughs> แต่ทุกทุกวันทุกวันนะที่มานะก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วก็จะวิ่งเลาะเลาะเลาะกลับบ้านเลยนะ ก็ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งสุดท้ายแล้วล่ะของการตกปลา แดดเริ่มร้อนมาถึงตรงนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่ง ห้าโมงยี่สิบ ห้าโมงเช้า สรุปนะครับ การใส่ตะกั่วแบบนี้ก็โอเคถือว่าใช้ได้นะมีตัวกัดอยู่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้อาจจะกัดน้อยไปนะในความรู้สึกของผมนะฮะจะกัดน้อยไปแต่ว่าเดี๋ยว มาซ้ำอีกสักวันดีกว่า นะครับว่ามันจะเป็นยังไงกับการใช้ตะกั่วแบบนี้นะติดใบหลิว <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับนั่นนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ